สองแม่ลูกที่โป่งชมรมเพื่อน ทำให้นึกถึงสองแม่ลูกที่พลัดหลง ที่ออกมาโป่งชมรมเพื่อนเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับป่านนี้เจ้าตัวน้อยก็น่าจะเติบใหญ่ประมาณนี้แล้วนะครับ นี่คือจุดชมวิว ในช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ ท้องฟ้าเปิดหลังจากฝนตก มีรุ้งกินน้ำนะครับแอดมินขึ้นเขาใหญ่มาจุดนี้ไม่ค่อยปรากฏ รุ้งกินน้ำง่ายๆนะครับ บริเวณนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นนะครับ มาชมว่าจะสวยงามแค่ไหนครับ เป็น รุ้งกินน้ำจางๆนะครับนี่ครับ แต่ก็สวยงามพอให้ได้เห็น นี่คือช่วงปลายฝนต้นหนาว ในช่วงเวลาเย็น แสงแดดยังแรงอยู่นะครับ ปรากฏตัวของสองแม่ลูกมากินดินโป่งครับ ไม่มีโขลงนะครับและไม่มีเสียงร้องของโขลงอยู่ทางด้านหลังของพื้นป่า
ตังจะรวม
จึงเข้าใจว่ามากันแค่สองตัวสองแม่ลูกเท่านั้นครับ
ตังจะรวม
สายตาของแม่ก็คอยระวังภัย ส่วนลูกน้อยนั้น
น้องเขาจะยกขาอย่างไร
ดูเชื่องเป็นอย่างมากครับ
เธอ
นี่คือ
ที่ไปถ่าย รอตัวน้อง
สองแม่ลูกที่ลักษณะคล้าย
อย่าถ่ายแบบนั้น เห็นไหมเขายกขาแล้ว
ทำให้นึกถึงสองแม่ลูกที่ พลัดหลง เมื่อประมาณ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ
อย่าถ่ายแบบนั้น
ก็มากินดินโป่งบริเวณโป่งอาจารย์แมวนะครับ
เห็นไหม
ตอนนั้น มากับ ลูกช้างน้อยที่เพิ่งเกิดใหม่
ตั้งขามา
แม่นี่ผอมเหลือแต่กระดูกแล้วครับ สายตาคอยเป็นห่วงลูกมาก มีทั้งสุนัขจิ้งจอก ที่วนเวียนอยู่บริเวณนั้นนะครับ ลูกก็ตัวน้อยนะครับ แม่ก็คอยเป็นห่วงคอยวิ่งไล่ นกที่มารบกวน และคอยระวังสุนัขจิ้งจอก
เอาซ่อมแล้ว
เป็นสองแม่ลูกที่พลัดหลงมาจาก ฝั่งน้ำตกเหวนรกนะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือมีช้างตก น้ำตกเหวนรก หลายตัว ซึ่งก็เป็นข่าวดังนะครับ สองแม่ลูกข่าวที่แล้วก็คือโขลงที่หลงเหลืออยู่
ถ้า
ก็อยากให้เป็นสองแม่ลูก
ตัวเดียว
นี้นะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับ หนุ่มน้อย ตัวนี้กับ ลูกช้างน้อยที่ปรากฏตัวก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันครับ แม่ช้างเดินออกไปแล้วครับ ชะเง้อมองลูกให้เดินตามนะครับ แต่ดูเหมือน หนุ่มน้อยยังกินดินโป่งอยู่ครับ ยังมีความสุขกับการกินดินโป่งนะครับ ดูพฤติกรรมของแม่ครับ หันมามองลูกอย่างห่วงใย สายสัมพันธ์ของสองแม่ลูกนะครับ ในยามที่ไม่มีโขลงคอยปกป้อง ก็ต้องดูแลซึ่งกันและกัน สายตา
ก่อนรอก่อนรอจังหวะดีๆ
ชักชวนให้ลูก เดินตามไปครับ แต่ยังเฉยครับสำหรับหนุ่มน้อย เป็นวัยรุ่นแล้วครับ ทำให้นึกถึงพายต้นกล้ากับแม่จอมขวัญเลยนะครับ แต่ก็ยังมีโขลงนะครับโขลงของแม่จอมขวัญ
ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวลูก
แต่ทำให้รู้ สึกถึงความรักความผูกพันของ
เพิ่งออกมาตัวเดียว
แม่และลูก ซึ่งเป็นช้างพายนะครับ
แต่ตอนนี้เพิ่งออกมาตัวเดียว
ช้างพังอย่างไพลินและ สร้อยสุวรรณานี่ก็อยู่กับโขลงนะครับเป็นการรวมกัน ก็จะมีแม่ประแหลกคอยควบคุม แต่สำหรับช้างพายนี่ เมื่อเติบใหญ่แล้วต้องออกไปใช้ชีวิตตามลำพัง ก็น่าคิดนะครับถ้ามีแค่สองแม่ลูกนี้แล้ว ถ้าลูกชายจะต้องไปใช้ชีวิตตามลำพังแล้วแม่พังจะอยู่กับใครนะครับ เป็นเรื่องราวของ วิถีชีวิตช้างป่าที่น่าติดตามเหลือเกินครับ
ติดตาม
ดูความ น่ารักของ หนุ่มน้อยครับ นี่ครับ ปกติแล้วช้างส่วนใหญ่แทงก็แทงเฉยๆนะครับแต่หนุ่มน้อยนี่ยกขา ขึ้นมาอีกข้างหนึ่งครับให้มันถนัดขึ้นครับ
เธอตั้งกล้องไม่ตรงเธอตั้งกล้องไม่ตรงเห็นไหม
แม่พังก็คอย มองลูกอย่าง
ครับ
รักและเอ็นดูนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ่ายตัวนี้ก่อนตัวนั้นมันเพิ่งออกมาตัวเดียว
ทำให้นึกถึงแม่ด้วนและภูผาครับ ต่อให้ซนแค่ไหนแม่ก็รักเสมอ
นะเธอตั้ง องศากล้องให้มันตรงๆโอเคโอเคดู
นี่คือ
ไปเถอะ
ความรักและความผูกพันของสองแม่ลูกครับ
เอาอีกที เอาที่กด